สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าทำไมแพ้ท้องคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าอาการแพ้ท้องส่วนใหญ่พบกับคุณผู้หญิงที่ต้องท้องนะครับตั้งครรภ์นะครับมักจะพบในคุณผู้หญิงที่ท้องอ่อนๆนะครับไม่เกิน3เดือนและพบในท้องแรกมากกว่าท้องหลังๆนะครับ สาเหตุ ปัจจุบันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าเกิดจากอะไรแต่เชื่อว่าน่าจะเกิดจาก1คือปริมาณฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ฮอร์โมนที่เกิดจากตัวเด็กจากรกนะครับที่เกิดจากการฝังตัวของรกเข้าไปที่ผนังโพรงมดลูกฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยมันทำให้มีอาการแพ้ท้องเพิ่มขึ้นได้นะครับ